สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากมีเหตุเพราะว่าฝนตกน้ำท่วมนะครับเพื่อนเราบางส่วนไม่สามารถจะมาเรียนได้นะครับวันนี้ครูก็เลยต้องใช้โอกาสนี้นะครับใช้โปรแกรมช่วยในการสอนนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับพร้อมที่จะเรียนหรือยังถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะครับยกมือขึ้นชูสัญลักษณ์หน่อยพร้อมหรือยังนะไปยินเสียงครูใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับเรากำลังจะเรียนเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับพันธะโคเวเลนต์นะครับจากที่เราเคยเรียนทฤษฎีแล้วนะครับวันนี้นะครับนักเรียนทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เตรียมหนังสือไว้นะครับ สำหรับ พันธะโคเวเลนต์ในวันนี้นะครับที่จะเรียนนั้นนอกจากจะใช้ในส่วนของ หนังสือแล้วนะครับยังจะมีในส่วนของ อุปกรณ์ด้วยครูสั่งนักเรียนแล้วนะครับให้เตรียมในส่วนของดินน้ำมันกับ ไม้จิ้มฟันมานะครับเพื่อนๆในห้องมีแล้วทางบ้านได้เตรียมไว้ไหมครับถ้ามีนะชูอุปกรณ์ให้ดูหน่อยไหนครับอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ ครบไหมทุกคน อ่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหมครับดีมากนะครับอ่างั้นก็เอ่อ เริ่มเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวครูจะแชร์สไลด์ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวครูจะแชร์สไลด์ให้ดูนะครับ สักครู่ ดูไปพร้อมกันนะครับ พันธะโคเวเลนต์นะครับ กระบวนการในการเกิดพันธะโคเวเลนต์เป็นอย่างไรนะครับไปดูพร้อมกันเลย สำหรับที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับเป็นการเกิดพันธะโคเวเลนต์นะครับจากที่เราเรียนมานะก็คือ อะตอมระหว่างสองอะตอมนะครับจะใช้อิเล็กตรอนคู่ในการสร้างพันธะด้วยกันโดยมีแรงดึงดูดระหว่าง ประจุนะครับคือประจุบวกกับประจุลบก็คือนิวเคลียสของอะตอมกับอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะครับ โดยพันธะโคเวเลนต์นะครับ แบ่งเป็นสามแบบด้วยกันคือแบบที่หนึ่งนะครับเป็นพันธะเดี่ยว single bond ครับพันธะคู่ double bond และพันธะสามคือ triple bond ซึ่งจะสังเกตจากการที่ อะตอมใช้อิเล็กตรอนนะครับในการ ทำปฏิกิริยาหรือร่วมพันธะกันนะครับถ้าใช้หนึ่งคู่คือพันธะเดี่ยวถ้าใช้สองคู่คือพันธะคู่และถ้าใช้สามคู่คือพันธะสามตามนี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับโครงสร้างที่เกิดขึ้นนะครับ โครงสร้างของ อะตอมนะครับที่ใช้พันธะโคเวเลนต์นะครับจะมีอยู่ห้าโครงสร้างด้วยกันนะครับเด็กๆจำนะครับหนึ่งโครงสร้างเส้นตรงนะครับสองโครงสร้างสามเหลี่ยมแบนราบครับสามโครงสร้างทรงสี่หน้าครับสี่โครงสร้างพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะครับและห้าทรงแปดหน้านะครับ ซึ่งในแต่ละ โครงสร้างนี้นะครับขอย้ำว่าเป็นโครงสร้างซึ่งอะตอมกลางนั้นไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่นะครับ ห้าโครงสร้างนี้ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งโครงสร้างเส้นตรงสองโครงสร้างสามเหลี่ยมแบนราบนะครับสามโครงสร้างทรงสี่หน้าและสี่โครงสร้างพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมห้านะครับโครงสร้างทรงแปดหน้า ซึ่ง ถ้าเรามองจากภาพในกระดาษ นะครับมันเป็นภาพสามมิตินะครับซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองปฏิบัติด้วยนะครับเราจะสร้างแบบจำลองของพันธะทั้งห้านี้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอจบการแชร์สไลด์ตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ เตรียมอุปกรณ์มานะครับในสำหรับอะตอมอะตอมนะครับ ครูกำลังจะนำเสนอในส่วนของโครงสร้างที่เป็นโครงสร้าง เส้นตรง นะครับให้เด็กเตรียมนะครับหนึ่งดินน้ำมันนะครับปั้นออกมาเป็นสองเป็นอะตอมกลางก่อนนะครับอะตอมกลางนี่จะใช้คนละสีเนาะครับ อะตอมกลางนะครับจากนั้นให้เตรียมพันธะอันนี้นี่เป็นพันธะเดี่ยวนะพันธะเดี่ยวกับอะตอม
ทางคุยเนี่ย
ที่ทำโครงสร้างเป็นโครงสร้าง พันธะ โคเวเลนต์นะครับ แบบนี้นะครับนี่คืออะตอมกลางนี่คือ อะตอมซึ่งมาทำปฏิกิริยาด้วยพันธะเป็นพันธะเดี่ยวแบบนี้นะครับแบบนี้เรียกว่าโครงสร้างเส้นตรงหรือยังยังนะครับเพราะว่าทำไมมีด้านเดียวอยู่นะครับอ่ะขออีกด้านหนึ่งมา มาแล้วนะครับแบบนี้ พันธะเดี่ยวกับอะตอมไฮโดรเจนแบบนี้นะครับ ต่อเข้าไปนี่คือโครงสร้างแบบเส้นตรง สังเกตนะครับมุมตรงแบบนี้มีองศาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้แวบๆใครเห็นจำได้บ้าง มุมตรงแบบนี้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าเป็นทั้งวงคือสามร้อยหกสิบองศานี่ครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้าเป็นมุมฉากแบบนี้คือเก้าสิบองศานะครับณตอนนี้ โครงสร้างแบบเส้นตรงนะครับมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ่าเพื่อนๆทางบ้านไหนดูดิครับโครงสร้างตอมเราเป็นยังไงเหมือนครูไหมอ่าตรงเป๊ะเลยเยี่ยมมากนะครับดีมาก อ่า โครงสร้างที่หนึ่งชื่ออะไรย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้โครงสร้างอะไรครับแบบเส้น ตรงครับ
ตรง
อนุญาตให้แอบดูหนังสือได้นะครับหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่าโครงสร้างต่อไปโครงสร้างที่สองครับ โครงสร้างที่สองเมื่ออะตอมมีสามอะตอมขึ้นไปนะครับ สามอะตอมขึ้นไปนะครับ โครงสร้างเส้นตรงนะต่อไปครับโครงสร้างแบบที่สองครับ สามเหลี่ยมแบนราบ สามเหลี่ยมแบนราบนะครับ ดูนะครับ สามเหลี่ยมแบนราบเกิดจากอะไรหนึ่งครับให้เด็กเตรียมอะตอมกลางก่อนครับอะตอมกลางนะครับ คู่พันธะมีทั้งหมดสามคู่ด้วยกัน หนึ่งสองและสามนะครับสามคู่นะครับ เป็นแบนราบหมายความว่าอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งสามอันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อันนี้ คำถามต่อไปครับ มุมระหว่างพันธะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ครูบอกไปแล้วว่าไงครับรอบวงนี้ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยวงกลมสามร้อยหกสิบตอนนี้
สามร้อยหกสิบ
ตอนนี้มีสามแกนหารด้วยสามครับสามร้อยหกสิบหารด้วยสามคำตอบคือเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
เยี่ยมมากหนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับแต่ละแกนมีมุมทำองศากันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเพราะฉะนั้นจะได้เป็นสามเหลี่ยมซึ่งมีขนาดของ อะตอมเท่ากันแบบนี้ครับ แบบนี้เรียกสามเหลี่ยมแบนราบเพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ในระนาบเดียวกัน นี่คือเป็นสองมิติอยู่นะครับยังเป็นสองมิติอยู่ ย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้เส้นตรง อันนี้สามเหลี่ยมแบนราบนะครับ เห็นไหมเส้นตรงมุมเท่าไหร่ หนึ่งร้อย แปดสิบ ถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมแบนราบมุมเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบนะครับ ต่อไป แบบจำลองแบบที่สามในเมื่ออะตอมมี สี่อะตอมขึ้นไป เมื่ออะตอมมีสี่อะตอมขึ้นไป สี่อะตอมมาแล้ว สี่อะตอมนี่คือโครงสร้างที่ชื่อว่า ทรงสี่หน้าทรงสี่หน้านะครับ เริ่มต้นครับ อะตอมกลาง มาพร้อมครับ อะตอมกลาง พร้อมกับ คู่อะตอมทั้งสี่ที่จะทำพันธะกันหนึ่ง สอง สามและสี่แบบนี้ครับ นี่นะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่การปั้นที่เป็นสามมิติดูนะครับ อ่ะอะตอมแรกมาก่อน อะตอมที่สอง อะตอมที่สาม อะตอมที่สี่ หลังจากเสร็จแล้วนะครับจัดมุมให้ได้ จัดมุมให้ได้ มีคำถามครับมุมเท่าไหร่เอ่ยด้านบนนี้นะครับ ดูดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือเก้าสิบองศาแสดงว่านี้มากกว่าเก้าสิบองศา มากกว่าเก้าสิบ มากกว่าเก้าสิบ เท่าไหร่เอ่ย ให้ทายเร็ว
ร้อยยี่สิบ
ฮะร้อยยี่สิบเลยเหรอห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบต้องมีสามองสามมุมใช่ไหม ถูกปะ เท่าไหร่เอ่ย คำตอบคือมากกว่าเก้าสิบครับแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับมุมมีอยู่หนึ่งร้อยห้าองศาครับหนึ่งร้อยห้าองศา หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าองศาครับ ทุกมุมนะครับ เวลาสังเกตครับตามชื่อครับทรงสีหน้าหมายความว่าถ้าเราวางถ้าเราวางไว้นะครับมันจะได้เป็นลักษณะของพีระมิดเหมือนกันทุกด้านครับทุกด้าน นี่นะครับทุกด้าน งั้นจำนะครับในส่วนของทรงสีหน้ามุมที่ใช้ในการทำมาทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา หนึ่งศูนย์เก้าจุดห้า นะครับ ตรงสีหน้า ลำดับต่อไปในกรณีที่มี อะตอมทั้งหมดห้าอะตอม ห้าอะตอมอันนี้ถามก่อนใครตามไม่ทันอยู่บ้าง เรากำลังไปอะตอมที่ห้าแล้วนะ ถ้ามีห้าอะตอมนะครับรูปร่างแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มต้นนะครับ หนึ่งครับอะตอมกลาง อะตอมกลางครับ อะตอมกลาง คือลูกบอลกูตกใช่หรอก พร้อมกับอะตอมที่จะทำพันธะด้วยทั้งหมดห้าอันหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าแบบนี้ครับ จะเรียงอย่างไรอ่ะไปดูกันนะครับ อะตอมกลางนะครับเสียบเข้าไปก่อนนี้ ตั้งตรง อีกสองอันครับทำมุมเก้าสิบองศาครับทำมุมเก้าสิบองศาแบบนี้ครับ ด้านนี้เก้าสิบนะครับเห็นไหมเป็นมุมฉากเก้าสิบองศาเด็กดูตามครูทำนะครับ ถ้าอันที่สี่อยู่ข้างล่างแบบนี้แบนราบไม่ได้เพราะจะไม่สามารถที่จะมีอะตอมที่ห้าได้เพราะนั้นจะต้องหลบครับ ข้างล่างครับทำมุมกับอะตอมบนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ตอนนี้ออกก่อนนะเพื่อความ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนี่คืออะไรทรงสามเหลี่ยมแบนราบใช่ไหม แต่เพิ่มในส่วนของมุมฉากเข้าไปด้านข้างสองข้างแบบนี้ครับ เพิ่มมุมฉากเข้าไปสองข้างแบบนี้ อันนี้สามเหลี่ยมบอลลากสามเหลี่ยมแบนราบหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้มุมฉากอีกเก้าสิบ อันนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม พลิกมา กลายเป็นรูปนี้ครับ ด้านบนนี้เรียกว่าพีระมิดครับพีระมิด ฐานสามเหลี่ยม มีสองด้าน โครงสร้างนี้เลยชื่อว่าพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม ข้างบนคือหนึ่งพีระมิดข้างล่างคือหนึ่งพีระมิดพีระมิดนี้มีฐานสามเหลี่ยมมุมหนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม มองออกไหมครับ สวยงามตามนี้ สุดท้ายของวันนี้ครับ สุดท้ายของวันนี้แล้วเรากำลังเดินทางถึงเส้นชัยแล้ว โครงสร้างสุดท้ายครับเมื่อมีอะตอมหกอะตอมขึ้นไปครับชื่อว่าทรงแปดหน้า ดูนะครับมาจาก อะตอมกลาง อะตอมกลางกับ อะตอมที่จะทำปฏิกิริยาด้วยกันทั้งที่ทำพันธะด้วยกันหมดหก หกอะตอมหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกแบบนี้นะ หกอัน หกอัน เริ่มต้นสองอันแรกดูตามครูนะครับ บน กับล่างแบบนี้ครับเป็นแนวตรงแบบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับเป็นแกนตั้งตรงก่อน บนและล่างแบบนี้นะครับ บนและล่าง มีเพื่อนเข้าใหม่สองคน สักครู่ขออนุญาตรับเพื่อนก่อนนะครับ ขออนุญาตรับเพื่อน คนที่มาที่หลังถ้าตามไม่ทันก็เดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากที่ทำวิดีโอนี้เสร็จแล้วครูจะลงวิดีโอไว้ให้ในกลุ่มนะครับสามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับ อ่ะ เส้นตรงครับตั้งแกนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับที่เหลือครับใส่สี่อะตอมเข้าไปด้านข้าง นะครับ สี่อะตอมนี้ทำมุมเท่าไหร่เอ่ย แบบนี้เท่าไหร่เก้าสิบองศาครับเก้าสิบองศาสี่อะตอมครับ เก้าสิบองศาสี่อะตอมครับ ร้อย แบบนี้ครับเก้าสิบองศาสี่อะตอม ย้ำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ทุกมุมมีค่าเท่ากับเก้าสิบองศาหมดเลยดูนะครับเน้น นี่ เป็นสี่เหลี่ยมเป็นกากบาทแบบนี้เรียก อะไรเอ่ยแบบนี้เก้าสิบองศาใช่ไหมครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกแบบนี้
สามหก
อ่า ด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันเห็นไหม เก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นทรงนี้มีมุมภายในทั้งหมดเท่ากับเก้าสิบทุกมุม เก้าสิบองศาทุกมุมนะครับ
ครับผม
ดีมากครับ นะ ทรงนี้ชื่อว่าทรงแปดหน้าเพราะว่าไม่ว่าด้านใดก็ตามทำไมเอ่ยเหมือนกันหมดเพราะมุมมันทำไมเท่ากัน
เท่ากัน
แปดหน้าแปดทิศนั่นเองนะครับ สี่ทิศด้านข้างสองทิศด้านบนแบบนี้สองเท่าก็เป็นแปด นี่นะครับวางลองเอามือวางดูครับวางด้านใดก็จะมีองศาที่เหมือนกันหมดหน้าตาเหมือนกันหมดทุกด้านเขาเรียกว่าทรงแปดด้านนั่นเอง เห็นไหมถ้าเราไม่ ทำโครงสร้างนี้เนี่ยเราจะมองภาพไม่ออกเด็กย้อนกลับไปดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ เด็กย้อนกลับไปดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ มีเพื่อนที่มา เห็นสัญลักษณ์ไหมครับ เห็นสัญลักษณ์ไหมครับสัญลักษณ์ขีดสีดำหมายความว่ามันเลื่อนเข้ามาหาตัวเราสัญลักษณ์ขีดสีเอ่อเป็นขีดขีดจางๆคือมันอยู่ด้านในระนาบนี่คือเวลาเขาวาดรูป ที่เห็นหลังมือครูที่ชี้มาหาเราเนี่ยอันนี้คือเส้นสีดำที่อยู่หลังมือครูเนี่ยจะเป็นเส้นเอ่อเส้นปะซึ่ง มันเป็นการวาดบนกระดาษสองมิติแต่นี่คือเราทำโมเดลออกมาแล้วทำโครงสร้างมาเห็นถึงสามมิติรู้เลยว่าอ๋อมันเรียงตัวกันแบบนี้เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่ามันต้องการพื้นที่ที่จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับนี่ เรียบร้อยย้ำอีกทีนะครับนี่คือในส่วนของโครงสร้างโมเลกุลพันธะโคเวเลนต์ที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอน นะครับที่ อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานัดหมายกันนะครับเจอกันอีกทีนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับคาบเช้า แปดโมงครึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดปัญหาไม่สามารถเดินทางมาได้ก็แปดโมงเช้าก็ เข้ามารอลิงก์ครูที่จะเปิดไว้นะครับพรุ่งนี้จะมีการบ้านนะครับสั่งไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันนะครับอ้าวแบบฝึกหัดครับอยู่ไหนแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด หน้า ห้าสิบหก ครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด หน้า ห้าสิบหก ครับ จงเขียนโครงสร้างแสดงการเกิดพันธะและรูปร่างของโมเลกุลโคเวเลนต์ต่อไปนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ในหน้า ห้าสิบหก นั้นเป็นโครงสร้างซึ่ง อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่นั้นจะมีอยู่ ห้า รูปแบบด้วยกันย้ำอีกทีหนึ่งรูปแบบที่หนึ่งคือแบบเส้นตรงแบบที่สองสามเหลี่ยมแบนราบแบบที่สามครับทรงสี่หน้า แบบที่ห้าพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมและแบบสุดท้ายครับ ทรง
หน้าแปลก หน้าแปลก
หน้าแปดแปดหน้า
แปดหน้า
<laughs> หน้าแปดแปดหน้านะครับอ่ะนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับหน้าห้าสิบหกนะครับแบบฝึกหัดใครที่ทำไว้ก่อนก็ได้พรุ่งนี้มาทวนพร้อมกันกับครูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับใครที่ประสบปัญหาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีทุกคนครับจบการเรียนสำหรับคอร์สวันนี้โชคดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หยุดกัน